สวัสดีค่ะคุณวรรณา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาติดตามผลนะคะ
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวานะคะ เป็นรุ่นอะไรคะ ใช่ RONDO ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นรุ่นที่ไร้สาย
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วข้างซ้ายของคุณวรรณานี่คือหูปกติเลยใช่ไหมคะ
ค่ะปกติค่ะ
ค่ะ
กี่เดือนนะคะ ประมาณ3 เดือน ไข้หวัดค่ะ
เป็นหวัดแล้วหลังจากนั้นหูก็ดับไปเลย
ค่ะ
แล้วคุณหมอก็แนะนำให้มาผ่าตัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ มันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ การผ่าตัด
ค่ะ 3
3 ชั่วโมงเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นนอนโรงพยาบาลกี่คืน
2 คืน
นอน 2 คืนก็กลับบ้านได้แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพักฟื้น 1 เดือน
ค่ะ
ก็มาติดตั้งเครื่อง
เครื่องค่ะ
ค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ดีใจมากเลย
ไม่นานค่ะ 2 เดือน
2 เดือน
ค่ะ
2 เดือนได้ยินเสียง
ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
2 เดือนนี้ได้ยินเสียงทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าความชัดเจนนี่ต้องใช้เวลา
ใช่ ที่ 6 ค่ะ
เดือนที่ 6 เดือนที่ 6 นี่คุยโทรศัพท์ได้เลยไหมคะ
ได้ค่ะ
แสดงว่ารับเสียงโทรศัพท์ได้ตั้งแต่ 6 เดือน 6 เดือนแรกเลย
ค่ะ
เนาะ
เท่ากันค่ะ
ก็คือความดังเท่ากันแล้ว
ค่ะ
ถ้าเปรียบหูปกติ
เออ ค่ะปกติมันชัดกว่าค่ะ
100%
แต่ข้างขวา
ข้างขวาที่ผ่า
เออ
แล้วใส่เครื่องเนี่ย
อืม
คือยังไงหูปกติ
มันชัดเจนน้อยกว่าค่ะค่ะ
ชัดน้อยกว่า ความชัดเจน
70 ค่ะ
70 เนาะ แต่ 70 ก็คุยโทรศัพท์รู้เรื่องนะคะ
ค่ะ
งานต้องฝึกบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆอย่าให้มันลืมเสียงนะคะ
ค่ะ มีค่ะ
ค่ะ แต่พอใส่เครื่องตัวนี้เติมเข้ามาเนี่ย เสียงมันเข้าทั้งสองข้าง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็รับเสียงได้สนทนากันหลายๆคนได้
ค่ะ
เนาะค่ะ คุณภาพชีวิตมันต่างกันไหม
มันดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
เราฟังเสียงในสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้น
ได้ทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะ ถ้าเราไม่ใส่เครื่องเนี่ยเราต้องหันหูไปฟังใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือข้างซ้ายค่ะ
ซ้าย
อันนี้คือข้างขวา
ค่ะ
ดูไม่ออกเลยนะคะว่าข้างไหนใส่เครื่อง
ค่ะ
ประสาทหูเทียมอยู่นะโอเค
ค่ะ
ข้างขวาเนาะที่ใส่เครื่องค่ะ
ค่ะ
ใช้เครื่องมา3ปีแล้วนะคะ
3 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือปีละครั้งแล้วเนาะที่เราเจอกันค่ะ
ค่ะ เสียงชัดขึ้นค่ะ
ชัดขึ้น
ค่ะค่ะ
ชัดขึ้นเรื่อยๆทุกปีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วของคุณวรรณาเนี่ย เดิมเนี่ย เมื่อก่อนอะจำได้ว่าเคยดู YouTube ก็ดูฟังรู้เรื่องเนาะ แล้วก็คุยโทรศัพท์
ค่ะ
ก็คุยโทรศัพท์ข้างประสาทหูเทียมได้ใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุยได้ค่ะ คุยรู้เรื่องค่ะ ค่ะ อ๋อ แฟนค่ะ <chuckles>
โทรหาแฟน แล้วมีใครอีกบ้างคะ
ค่ะ กับน้องสาวค่ะ พี่สาวค่ะ
ค่ะ เสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิง
ค่ะ
ได้ยินชัดเจนดีทั้งสองเสียงนะคะ
ค่ะ
นี่คุณวรรณาใส่ RONDO อยู่
ฮัลโหล
เลื่อนหาค่ะ
อ๋อ น้อง ไหนป้าลีอ่ะลูก ป้าลีมารับด้วยที่รวมแพทย์นี่แหละ เสร็จแล้ว โอเค แล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ ก็ฟังรู้เรื่องนะคะ
ฟังรู้เรื่อง
ค่ะ
ความดังอะไรพอดีไหมคะ
ค่ะ พอดีค่ะ
ค่ะ ชัดเจนดีนะ
ชัดเจนค่ะ
โอเค
ค่ะ ดีใจมีความสุขค่ะ <laughs>
ค่ะ มีความสุข เพราะว่าตอนนั้นนี่ก็คาดหวังว่าผ่าตัดแล้วเนี่ยจะกลับมาได้ยิน
ค่ะ
ชัดเจนเหมือนเดิม
ค่ะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ อยากให้มาผ่าเถอะค่ะค่ะ
โอเค